แจ้งข่าว แจ้งข่าว สินเชื่อธนาคารไทยพาณิชย์ สามารถสมัครขอบริการสินเชื่อเงินให้กู้ยืม ทั้งเงินสดเงินด่วนได้ง่ายๆ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือบุคคลมาค้ำประกัน สามารถรับเงินด่วนเงินสดเข้าทางบัญชีธนาคาร พร้อมให้วงเงินสินเชื่อเงินให้กู้ยืมสูงสุดถึง 5 เท่า ของรายได้และยังมีความสะดวกสบายกับหลากหลายช่องทาง ในการเลือกผ่อนชำระเงินคืนอีกด้วย บริการสินเชื่อเงินให้กู้ยืมตั้งแต่ 31,000 บาท ถึง 99,999 บาท ผ่อนได้สูงสุดที่ 60 เดือน สำหรับบริการสินเชื่อเงินให้กู้ยืมตั้งแต่ 100,000 บาท ถึง 3 ล้านบาท ผ่อนได้สูงสุดที่ 72 เดือน การผ่อนชำระคืนจะต้องชำระคืนให้ทางธนาคารรายเดือน เดือนละเท่าๆกัน บริการสินเชื่อเงินให้กู้ยืมส่วนบุคคล วงเงินบริการสินเชื่อเงินให้กู้ยืม อนุมัติให้กู้สูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ต่อเดือน สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดทั้ง 72 เดือน เงื่อนไขการขอบริการสินเชื่อเงินให้กู้ยืม 1. ต้องเป็นผู้ขอสินเชื่อต้องมีอายุระหว่าง 20-60 ปี 2. มีรายได้ขั้นต่ำที่ 15,000 บาทสำหรับพนักงานประจำที่ได้รับบรรจุเป็นพนักงานแล้ว 15,000 บาทสำหรับเจ้าของธุรกิจทั่วไป 3. มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ หากสนใจสามารถดูรายละเอียดหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศ ขอบคุณครับ